ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ 4 ธันวาคม 2568 ณ กองเสบียงฟาร์ม จังหวัดนครสวรรค์ จัดกิจกรรมดนตรีในสวน H.M Song อว บรรเลงเพลงของพ่อประจำปี 2568 พร้อมการแสดงดนตรีบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์และประชาชนเข้าร่วมงาน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คณะทำงานได้จัดกิจกรรม ดนตรีในสวน H.M Song อว บรรเลงเพลงของพ่อประจำปี 2568 ขึ้น เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้วยการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านดนตรี ให้เป็นที่รับรู้แก่สาธารณชนในวงกว้าง อันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนรุ่นใหม่ ในการพัฒนาศักยภาพเทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านศิลปะการดนตรีต่อไป ทั้งนี้มีกิจกรรมสำคัญคือการจัดแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติโดยวงดนตรี NSRU Band ของสาขาวิชาดนตรี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ประกอบไปด้วยการแสดงการขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ขับร้องและบรรเลงเพลงสดุดีจอมราชัน และเพลงพระราชนิพนธ์